เขียวตะโกนมาแล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เอาใจคุณแม่ plus size เลยนะ เพราะว่าใส่ได้ถึงเอวสี่สิบสอง เลยนะคะสำหรับธีมเขียวนะคะ เป็นเขียวแบบสวยมากๆเลยนะ เป็นสีแรกเลยนะที่ทางร้านตัดออกมาเขียวนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบเขียวหัวเป็ดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่ผ้าคลุมนะคะ ทางร้านก็ใช้ผ้านะคะพรีเมียมสุดๆเลยนะ เป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ตัดกับผ้าด้านในที่เป็นเขียวเข้มๆนะคะ ซึ่งลงตัวมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ คุณแม่ที่แบบชอบความสบายนะคะ ใส่เป็นแบบผ้าคลุมนะคะ แต่ทางร้านก็มีลูกเล่นนะคะ เป็นแบบไล่ระดับนะคะ เพื่อไม่ให้ดูเชย ไม่ให้ดูแก่นะ เพราะฉะนั้นคุณแม่สามารถเข้ามาลองได้เลยนะ ถ้าชื่นชอบแบบนี้ หรือถ้าอยากได้ไซส์เล็กกว่านี้นะ ทางร้านก็ตัดไซส์เล็กด้านในนะคะ เป็นชุดด้านในให้คุณแม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาลองได้เลยนะคะ เผื่อมีแบบที่ถูกใจนะคะ ที่ร้านนะคะ มีหลายพันตัวเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกได้ลองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้ามานะคะ แล้วพบกันค่ะ